อ่ะพร้อมเรียบร้อย ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้กล้อง INSTA360 X4 ในการที่จะถ่าย Star Lab โอ้โห <laughs> สำเนียงไม่ได้เลยนะ Star Lab ถ่าย Star Lab นะครับ คือพอดีว่าผมเคยเห็นน่ะ ผมเคยเห็นไอ้ภาพแบบ เป็น Time Lapse ที่เป็นตอนกลางคืนน่ะ ที่มันจะมีดาวแบบวิ่งวิ่งโค้งๆ หรือว่าเป็นแบบทางช้างเผือกเคลื่อนที่อะไรเงี้ย เห็นแล้วก็รู้สึกว่า <laughs> อยากรู้มันถ่ายยังไงวะ แล้วก็ไปเปิดหาดูในเน็ตนะ ไม่ค่อยมีใครเขาสอน ผมก็เลยลองใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย INSTA360 X4 เนี่ย ลองใช้ดู ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง รู้สึกว่าพอจะเข้าที่แล้ว พอจะ ใช้เป็นหน่อยๆ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะลองมาถ่ายทอดดูนะครับ เผื่อใครกำลังหาวิธีอยู่ เดี๋ยวจะสอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ จะเปิดให้ดูเมนูเลยว่ามันต้องตั้งค่ายังไง แต่ต้องบอกก่อนนะว่า ถึงแม้จะเป็นวิธีนี้นะครับ สอนวิธีทำไป แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะไปถ่ายได้ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วย ก็คือ ท้องฟ้าในคืนนั้นที่เราไปตั้งกล้องถ่ายดาวอ่ะ ท้องฟ้ามันต้องมืดนะครับ ยิ่งมืดยิ่งดี เพราะว่าแสงดาวเนี่ย มันบางมันอ่อนเหลือเกิน ถ้าเผื่อว่ามีแสงอื่นๆรบกวน พื้นที่แถวๆนั้นไม่ได้มืดสนิท ฟ้ามันก็จะสว่าง เราก็จะถ่ายดาวไม่เห็นนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไร เอาวิธีการตั้งกล้องไปก่อน เผื่อใครมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวไปในที่ที่มันเป็นเขตท้องฟ้ามืด ก็ลองไปถ่ายดาวกันดูแล้วกัน โอเค ดูวิธีการตั้งกล้องกันฮะ เริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเปิดกล้องขึ้นมาก่อน โอเค กล้องติดละ จะถ่ายดาวก็เลือกโหมด Star Lab โหมดอยู่ตรงมุมล่างซ้ายนะฮะ กดเข้าไป มีโหมดเยอะแยะมาก แล้วก็เลื่อนไปจนเจอ Star Lab กดเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Star Lab อ่ะ ไล่ไปทีละอย่างนะครับ ปุ่มตรงกลางด้านล่าง กดเข้าไป มีอะไรให้เราตั้งค่าบ้าง จะมี resolution หรือว่าความละเอียดนะครับ ตรงนี้ ผมเลือกไม่ได้ มันมีอยู่ค่าเดียวก็คือ 18 เมกะพิกเซล หรือ 18 ล้านพิกเซลนั่นเอง เมกะแปลว่าล้านนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพูดว่า 18 ล้านเมกะพิกเซล ไม่ใช่มันซ้ำซ้อน คุณต้องเลือกเอานะ 18 ล้านพิกเซล หรือ 18 เมกะพิกเซล อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับ ต่อไป duration ระยะเวลาที่เราจะถ่ายนะครับ ก็มีตั้งแต่ infinity infinity ก็คือเรากดถ่ายแล้วมันก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดหยุด หรือแบตมันจะหมดไปเอง แล้วก็ตั้งได้ 3 นาที 5 นาที 10 นาที ไปจนถึง 10 ชั่วโมง ผมเลือกเป็น infinity ปล่อยให้กล้องมันถ่ายไปยาวๆจนแบตหมด เขามีฟังก์ชันถนอมแบตนะครับ เขาจะไม่ยอมใช้แบตจนเหลือ 0% ถ้าแบตมันเหลือ 5% กล้องจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วก็ดับไปเลย ต่อไป timer timer คือตัวตั้งเวลา 3 วิ 5 วิ 10 วิ แล้วค่อยถ่ายอะไรแบบเนี้ย ไม่จำเป็นอ่ะ ผมปิดไปก็กดถ่ายแล้วก็ให้มันเริ่มถ่ายเลย แล้วเดี๋ยวผมไปตัดวิดีโอตรงช่วงด้านหน้าตัดออกเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเมนูตรงกลาง ต่อไปคือใจความของเรานะฮะ วิธีการตั้งค่ากล้องที่เป็นใจความสำคัญของเรา อยู่ตรงนี้ครับ ลากจากขวาไปซ้าย เราจะเจอนี่เมนูการตั้งค่ากล้องมันจะออกมา จะมี auto กับ manual นะฮะ auto ง่ายมาก auto ก็คือพอเลือกเป็น auto ปุ๊บ ก็ปัดหน้านี้แล้วก็กดถ่ายไปเลยกึบแค่นี้นะ แค่นี้กล้องมันก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ถ่ายภาพนิ่งไปเรื่อยๆ ถ่ายไปจนกว่าเราจะกดหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเอาภาพมาเรียงต่อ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 กัน กลายเป็นวิดีโอ Starlapse นะ ก็คือมันก็มีแค่นี้เลย มันอาจจะให้ภาพที่ดีหรือไม่ดีใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ออกมา แล้วถ้าเราเรียนรู้แค่โหมด auto เราก็จะไม่ได้อะไรเลย เราก็จะปรับไม่เป็น เกิดมันสว่างไปมันมืดไปเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่สอนโหมด auto กดกึ๊บให้มันหยุด ผมจะไม่สอนโหมด auto ผมจะสอนโหมด manual นะครับปัดกลับมาอีกทีหนึ่ง พอกดเข้าไปในโหมด manual ทางขวามือ ทีนี้จะมีค่าเปลี่ยนจาก 2 อันเป็น 4 อันนะ จะมีค่า Speed Shutter กับค่า ISO เพิ่มเข้ามาให้เราสามารถปรับเองได้นะครับ ในการจะถ่ายดาวมันค่อนข้างจะมืดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้กล้องของเราเนี่ยรับแสงได้มาก หรือไม่ก็มีความไวแสงสูงๆความไวแสงก็คือค่า ISO นะครับ รับแสงได้มากก็คือเปิดหน้ากล้องนานๆ มันก็คือค่า Speed Shutter นะฮะสองค่านี้มีความสัมพันธ์กัน ถ้าภาพมันมืดปุ๊บ คุณก็เปิดหน้ากล้องให้มันนานขึ้นอีก มันก็จะรับแสงนานขึ้นอีก ภาพมันก็จะสว่างขึ้น นี่คือความหมายของ Speed Shutter นะครับ หรือคุณสามารถเพิ่มความไวแสงก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่ม ISO เข้าไป เปิดหน้ากล้อง 1 วินาทีเท่าเดิม รับแสงเท่าเดิม แต่เพิ่มความไวแสงเข้าไป ให้กล้องมันไวแสงมากขึ้น 1 วินาทีเท่ากันแต่ภาพจะสว่างขึ้นนะฮะ แต่การเพิ่ม ISO เนี่ยยิ่งเพิ่มมากๆ ภาพมันจะมี noise หรือว่ามีสัญญาณรบกวนเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นการเร่ง ISO ไปจนสูงมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้าแสงมันน้อยจริงๆอ่ะมันน้อยจัดๆเลยจน จนน้อยจนแบบถ้าไม่เร่ง ISO แล้วถ่ายอะไรไม่ได้ มันก็จำเป็นที่จะต้องเร่ง ISO นะครับ พูดมากเดี๋ยวจะงง เอาอย่างนี้ดีกว่า ยกตัวอย่างเลยละกัน ถ่ายดาวทำยังไง ผม แนะนำอย่างนี้ พอตั้งค่ามาถึงโหมดนี้แล้วผมอยากให้ ทุกคนล็อก ISO ไว้ก่อน เลือก ISO ไปที่ 3,200 ไว้ก่อน เลือกไปเลย 3,200 แล้ว กลับมาเลือก Speed Shutter ที่ทำให้ภาพ สว่างพอดี เนี่ยถ้ามันสว่างไปก็เลื่อนลงมา คือผมจะไม่บอกว่า Speed Shutter เท่าไหร่ แต่เลือกจนกว่ามันจะสว่างพอดีกับที่เราต้องการ ก็ดูหลังจอนี่แหละ ดูไปเลยว่าเอาเท่าไหร่ นะฮะ สมมุติว่าได้แล้วก็ถ่ายเลือกเรียบร้อย ก็ปัดกลับมา อยู่ที่หน้าพร้อมถ่ายแล้วก็กดถ่ายเลย กล้องเขาก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆแบบนี้ ทีละภาพ ทีละภาพ ทีละภาพไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดหยุด แล้วเขาก็จะเอาภาพมาเรียงกันเป็น Star Lab ให้เรานะครับ ก็จะเป็นดาวเคลื่อนๆอย่างที่ผม เคยถ่ายให้ดูเคย ทำไว้ในคลิปหลักไปแล้วนะ ก็แค่นี้แหละ มันคือแค่นี้เลย แต่แค่นี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวคืนนี้มืดแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าถ่ายยังไงนะฮะ อ่ะมาดูผมลองตั้งกล้องถ่าย หลังบ้านนะจะถ่ายเอาฟ้านี่แหละ จะถ่ายดูเมฆวิ่ง แต่ดูเหมือนจะไม่รู้จะได้เมฆวิ่งหรือเปล่านะ ก็ตั้งกล้องประมาณนี้ เปิดกล้องขึ้นมาเลย อ่ะทีนี้เหมือนเดิมโหมดเป็น Star Lab กดจึ๊กเข้าไปอ๋อผมลืมซูมหน้าจอก่อน มืดตื้อๆเลยนะครับ ทำยังไงอย่างที่บอกอย่าลืมเราปรับค่าอันนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหา เรามาปรับค่าฝั่ง ขวามือนะฮะ อย่างที่บอกไว้นะครับ ผมปรับเป็น manual แล้วก็ เริ่มที่ ISO ก่อนเลย กดไว้ที่ 3,200 นะฮะ ซัดไว้ที่ 3,200 หลังจากนั้น ก็มาปรับ Speed Shutter เลื่อนไปเรื่อยๆ ให้มันสว่างขึ้น ขอมืดกว่านี้ อ่ะ น่า จะประมาณนี้โอเคนะครับ ประมาณนี้โอเคก็จบแล้ว เราก็กดถ่ายเลย กด จึ๊กเข้าไป กล้องมันก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จนเราพอใจเราก็กดหยุด หรือผมจะทิ้งไว้สัก 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง เพื่อให้ได้เมฆวิ่ง ยาวๆ วันนั้นผมถ่ายอยู่ 5 ชั่วโมงได้ออกมา 18 วิ ทีนี้ผมลองอีกอย่างหนึ่งที่ผมข้องใจก็คือถ้าปรับเป็น auto ล่ะได้ไหมผมปรับเป็น auto เลยครับ ได้ auto ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันสว่างกว่าที่ตาเห็นไปเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะกดนี่ชดเชยแสงครับ ผมเลือกลบ ไม่ให้มันมืดลง ลบไปถึงค่าที่ผมรู้สึกโอเค ประมาณเนี้ยผมโอเคละผมว่าตรงเนี้ยน่าจะดีแล้วก็กดถ่ายได้เลย กล้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จบละทีนี้เดี๋ยวดูถ่ายเสร็จทำยังไงต่อถึงจะได้ไฟล์วิดีโอออกมา ตอนนี้แบตหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บกล้องแล้วก็มาดูกันว่าไฟล์ที่ได้มันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมอยากจะบอกว่าถ่าย Time Lapse เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆคือขาตั้งกล้องเมื่อก่อนผมใช้ขาตั้งกล้องแบบเนี้ยขามันเป็นขาตั้งเขาเรียกอะไรมันเป็นไม้เซลฟี่ยืดได้แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับการถ่าย Time Lapse สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยืดสูงก็ไม่ได้พอยืดสูงแล้วมันจะเอนเนื่องจากฐานมันแคบแล้วมันก็ตั้งบนพื้นเอียงไม่ได้ต่างจากขาตั้งกล้องแบบไตรพอดที่จะสามารถยืดแต่ละขาให้สั้นยาวได้อย่างอิสระก็เลยตั้งบนพื้นเอียงได้อย่างมั่นคงนะฮะขายของ tripod อันนี้มันเจ๋งตรงที่ มันเป็น tripod ที่พอมันมัดรวมกันแล้วมันไม่อ้วนไม่เกะกะ tripod ทั่วไปมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะใหญ่ต่างกันเยอะเยอะอยู่นะฮะอย่างไรก็ตาม tripod อันนี้เหมาะกับอุปกรณ์ขนาดเล็กเท่านั้นนะครับเพราะว่าขาเขาท่อนสุดท้ายเนี่ยมันเล็กๆบางๆเหลือเกินรับน้ำหนักกล้องใหญ่ไม่ไหวหรอก700 700ซื้อฮะซื้อเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์จากกล้องนะครับว่ามันเป็นยังไง ไฟล์ล่าสุดมันอันไหนนะ โหลดมาทุกไฟล์เลยดีกว่า ทั้งหมด กดทั้งหมดแล้วก็ดาวน์โหลดมาโหลดเข้ามือถือเรียบร้อย เราก็เปิดโหมด Starlapse เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่3อย่างก็คือ ถ่ายคลิปออกมาแล้วอ่ะมันจะเอามาทำเป็นวิดีโอ Starlapse หรือว่าเป็น Timelapse ธรรมดาหรือว่าจะเลือกเซฟออกมาเป็นภาพถ่าย Starlapse ก็ได้นะครับ ซึ่ง วิดีโอ Starlapse คืออะไรวิดีโอ Starlapse ก็คือ Timelapse ที่เห็นดาวเคลื่อนที่แล้วก็ โปรแกรมในกล้องอ่ะมันจะลากเส้นให้เป็นเส้นทิศทางการเคลื่อนที่ของดาวถ้าไม่ชอบก็เลือกเป็น Timelapse เฉยๆ Timelapse เฉยๆก็จะเป็นภาพ Timelapse ธรรมดาที่ไม่มีเอฟเฟกต์ดาวเคลื่อน ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนภาพถ่าย Starlapse เนี่ยผมเดาว่าเป็นภาพนิ่งที่ออกมาเป็น ดาวที่เป็นเส้นๆผ่าน AI มาแล้วผ่านการทำภาพให้เป็นดาววิ่งดาวเคลื่อนนะครับแต่จะออกมาเป็นภาพนิ่งอันนี้ผมเลือกเป็นวิดีโอ Starlapse ก็รอเขาประมวลผลสักครู่ประมวลผลนานมากเลยนะประมวลผลเสร็จเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอมาไฟล์หนึ่งที่มันแบบเนี่ย ที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะก็มีการ เคลื่อนที่ของเมฆเคลื่อนที่ของดาวแต่เราไม่เห็นดาวเลยเพราะว่าคืนนี้มัน ท้องฟ้ามันสว่างเกินไปนะครับกลบแสงดาวหมดแต่ก็ช่างมันเดี๋ยวดูเมฆวิ่งไปก่อนนะดูวิธีการไปก่อน กดแก้ไขเพิ่มเติมนะเราก็จะมาสู่หน้าแก้ไขเพิ่มเติม วิดีโอทั้งหมดเรามาดูความยาวของวิดีโอ ทั้งหมดเนี่ยยาว3นาที24คิดว่ามันยาวเกินไปผมอยากจะเร่งให้มันเร็วกว่านี้นะครับ ก็กดแก้ไขที่เป็นรูปกรรไกร นะ กดแก้ไขเสร็จกดความเร็ว เร็วขึ้น8เท่าไปเลยลองดูซิเหลือเท่าไหร่ เหลือ26วิ8เท่า กดเครื่องหมายถูกปุ๊บ ทีนี้คลิปก็จะจาก3นาทีกว่าก็จะเหลือ26วิแล้วเพราะว่าคลิปมันเร็วขึ้นนะครับ ความเร็วก็เรียบร้อยต่อไปผมทำ mark frame mark จุดนะฮะ ผมกด360องศากดเข้าไปปั๊บ แล้วก็เริ่ม reframe เลยนะฮะ ก็คือหันหามุมที่เราต้องการ mark จุดเริ่มนะครับอยากให้เริ่มที่จุดนี้ที่ ความกว้าง เราเลือกความกว้างได้เห็นไหม ความกว้างเป็น mega view เป็นความกว้างขนาดเส้นตรงหรือว่าเป็นมุมแคบนะครับมันก็จะองศาภาพก็จะบีบคือมันคือการซูมนั่นแหละ ซูมมากซูมน้อยลากเอาก็ได้ ลากเอาก็ได้ผมชอบที่ประมาณนี้110องศา นะฮะผมก็เอาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือ mark จุดที่1นะ แล้วก็เอาไปสุดวิดีโอเลย แล้วผมก็ mark จุดที่2ผมอยากให้วิดีโอ เฟรมมันเลื่อนมาจบที่ตรงนี้ก็กด mark จุดสีเหลืองที่2ตรงนี้ แค่นี้แหละได้แล้วนะครับ กด play ดู เริ่มต้น ฟ้าวิ่งแบบนี้ ภาพมันก็จะเคลื่อนแบบนี้ถ้ามุมนี้มันเห็นดาวฟ้าเปิด มันก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของดาวว่าไปนะแต่ตอนนี้พอดีว่าคืนนี้มันสว่างเกินไม่เห็นดาวสักดวง วิดีโอก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เราได้คลิปนี้ออกมาแล้วเราว่ามันโอเคแล้วเราก็กด มุมบนด้านขวานะครับที่เป็นลูกศรสีเหลืองๆเพื่อเซฟคลิปออกมา บันทึกในอัลบั้มปั๊บเข้าไป และนี่ก็คือคลิปที่ได้จาก INSTA360 X4 นะครับสังเกตเห็นว่าไม่มีดาวบนฟ้าเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันท้องฟ้ามันสว่างเกินไปแสงดาวมันสู้แสงจากในเมืองไม่ได้กล้องมันก็เลยจับภาพแสงจับแสงดาวไม่ได้เลยมันโดนแสงไฟรบกวนไปหมดนะเราต้องไปหาที่ที่ท้องฟ้ามืดจริงๆผมแนะนำนะ อุทยานแห่งชาติพุเตย <laughs> จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แถวแถวทางขึ้นเขาเทวดา ลานกลางเต็นท์ของอุทยานเลยนะ เห็นทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าได้ ก็นี่แหละ เดี๋ยวหน้าหนาวผมคงได้ไปเที่ยว จะไปตามหาไปถ่ายท้องฟ้าตอนกลางคืน หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะ น่าจะทำให้ใครหลายๆคนใช้กล้อง 360 ถ่ายท้องฟ้าตอนกลางคืนเป็น ถ่ายดาวเป็น หน้าหนาวปีนี้จะได้เอากล้องไปถ่ายทางช้างเผือกกันนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ